กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าว Health Secret by Dr.ORAWAN เป็นประจำทุกวันจันทร์นะคะ ที่คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุล จะมีคำแนะนำวิธีการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมทั้งร่างกายและจิตใจ ซึ่งเราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายๆ ไม่ยากเลย แล้วจะทำให้สุขภาพร่างกายของเรานั้นแข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโรคในขณะเดียวกันก็จะมีจิตใจที่แจ่มใสด้วยนะคะ นอกเหนือจากนี้คุณหมอก็จะแนะนำถึงนวัตกรรมเกี่ยวกับสุขภาพ ที่จะเป็นตัวช่วยในการดูแลให้เราดูดีสดใสไปตลอดกาลค่ะสำหรับสัปดาห์ที่แล้วคุณหมออรวรรณได้แนะนำให้เรารู้จักกับสเต็มเซลล์ว่าคืออะไร และมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง มาถึงสัปดาห์นี้ค่ะ คุณหมอจะมาขยายความเพิ่มเติมให้เราได้รับทราบกันนะคะว่าสเต็มเซลล์สามารถรักษาโรคอะไรได้บ้าง ไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับ Health Secret by Dr.ORAWAN นะคะ ก็จะเป็นเรื่องต่อเนื่องกับสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่พูดถึงเรื่องสเต็มเซลล์ว่าคืออะไร สัปดาห์นี้เราก็จะมาพูดถึงประโยชน์ของสเต็มเซลล์ใช้รักษาโรคอะไรได้บ้างนะคะ สเต็มเซลล์เนี่ยในวงการแพทย์เนี่ยมีการรับรองชัดๆอยู่ 2-3 โรคค่ะ อันดับแรกก็คือโรคมะเร็งของเลือดนะคะ เช่นพวกลิวคีเมียนะคะ ลิมโฟมา multiple myeloma เหล่านี้เขาพบว่าการที่ เซลล์ เราเป็นมะเร็งของเม็ดเลือดเนี่ยค่ะ เป็นที่ไขกระดูกเนี่ยเรามีการ เปลี่ยนแปลงทำให้มีการแบ่งเซลล์ไม่หยุดทำให้มีจำนวนเม็ดเลือดชนิดนั้นๆเยอะเกิน แล้วเป็นเม็ดเลือดที่ไม่มีคุณสมบัติ เพราะว่ามันเยอะเกินไปทำให้เป็นมะเร็งของเม็ดเลือด ตรงนี้การรักษาทางการแพทย์ก็พบแล้วว่าก็จะทำการทำลายไขกระดูกของคนไข้นะคะที่ผิดปกติ เพราะสร้างแต่เซลล์เม็ดเลือดซึ่ง ไม่มีคุณภาพและเป็นมะเร็งออกมา ก็การทำลายก็จะมีหลายวิธีส่วนมากก็จะใช้ฉายแสงหรือว่าใช้เคมีด้วยนะคะ ซึ่งการทำลายไขกระดูกให้หมดไปเนี่ยก่อนนั้นเนี่ย ก็จะมีการหาเขาเรียกว่า typing หาไขกระดูกของญาติที่เข้ากันได้เนี่ยเพื่อที่จะปลูกถ่ายชดเชยเมื่อเราทำลายให้หมดไป พอทำลายไขกระดูกที่เป็นปัญหานี้หมดไปแล้ว เราก็จะเอาปลูกฝังไขกระดูกของญาติซึ่งเข้ากันได้ ไม่มีการต่อต้าน reject เนี่ย ฝังลงไปบนซากไขกระดูกที่เราทำลายไปแล้ว ก็จะเกิดการสร้างเป็นสเต็มเซลล์ใหม่ของไขกระดูกใหม่เนี่ยค่ะซึ่งปกติสมบูรณ์ ก็จะเป็นการรักษาที่ทำให้หายขาดจากโรคลิวคีเมีย โรคมะเร็งของเม็ดเลือดทั้งหลายนะคะ อันนี้เป็นที่ยอมรับ อันที่สองเนี่ยซึ่งเป็นที่ยอมรับแล้วก็คือเอาสเต็มเซลล์อย่างที่หมอเคยเล่าเนี่ยค่ะว่ามันสามารถ แบ่งเป็นเซลล์ชนิดต่างๆในร่างกายได้ เขาก็เอามาจำลองนะคะ ใส่จานเพาะเลี้ยงเนี่ยให้มีน้ำยาซึ่งทำให้เซลล์ของสเต็มเซลล์อันนั้นเนี่ยสามารถเปลี่ยนไปเป็นเซลล์ของเยื่อบุแก้วตา เยื่อบุหูนะคะ เยื่อหูเนี่ยค่ะทำให้มาชดเชยคนที่แก้วหูเสียไปหรือว่าแก้วตาเสียไปเนี่ยโดยใช้สเต็มเซลล์ของเขาเองมาสร้างเยื่อหูแล้วก็เยื่อแก้วตาใหม่ อันนี้ทำได้แล้วแล้วก็ทำจริงแล้วนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเขาพบว่าการที่ให้สเต็มเซลล์ไปเนี่ย พบว่าคุณสมบัติของสเต็มเซลล์เนี่ยค่ะ นอกจากมันไปเปลี่ยนเป็นเซลล์นั้นๆชดเชยอวัยวะนั้นที่เสียหายไปฟื้นฟูนั้นให้ดีขึ้นตัวมันเองมีคุณสมบัติในการลดการอักเสบที่ดีมากๆนะคะจึงนำมาใช้มากในคนที่มี เกี่ยวกับภูมิแพ้หรือว่าโดยเฉพาะภูมิแพ้ตัวเองเช่นพวกโรค SLE โรคพุ่มพวงนี่แหละค่ะเพราะว่าพวกนี้จะมีโรคภูมิแพ้ตัวเองมีการอักเสบเกิดขึ้นในร่างกายสเต็มเซลล์เองเนี่ยเมื่อให้ไปนี่ก็จะไปลดการอักเสบเหล่านี้ทำให้คนไข้ดีขึ้นอย่างชัดเจนค่ะแล้วก็ ผลการดีเนี่ยก็คงอยู่ได้ระยะหนึ่งเพราะว่าเนื่องจากเป็นโรคที่ไม่รู้สาเหตุจนกว่าเราจะหาสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคภูมิแพ้นั้นได้แล้วก็กำจัดที่สาเหตุเราก็ทำสเต็มเซลล์เป็นแค่มาลดการอักเสบก็ดีกว่าการไปใช้สเตียรอยด์หรือใช้ยาเคมีที่กดภูมินะคะไปจนถึงพวกที่ <coughs> มีการ ทางระบบประสาทเช่นมี stroke อย่างเงี้ยค่ะหรือพาร์กินสันอัลไซเมอร์เนี่ยพบว่าสเต็มเซลล์ทำให้เกิดการซ่อมแซม เกิดเซลล์ขบวนการฟื้นฟูให้ดีขึ้นได้ไปจนถึงพวกที่มีโรคเกี่ยวกับ ด้านเซ็กเสื่อมเช่นนกเขาไม่ขันหรือว่าช่องคลอดมีปัญหาแห้งเนี่ยค่ะเขาพบว่าสเต็มเซลล์เนี่ยมาช่วยให้ดีขึ้นได้รวมถึงที่พูดกันบ่อยที่สุดคือแผลเบาหวานค่ะแผลเบาหวานซึ่งหลายๆท่านเนี่ยเกรงว่าจะต้องตัดขาทิ้งเพราะว่าการลุกลามของแผลที่อักเสบแบคทีเรียเนี่ยเมื่อเจอน้ำตาลของคนไข้ที่เป็นเบาหวานทำให้มันลุกลามได้เร็วมากขึ้นทำให้เอาไม่อยู่เนี่ยค่ะ สามารถใช้สเต็มเซลล์มาฉีดรอบๆแผลได้นะคะทำให้แผลเนี่ย heal เร็วขึ้นคือกลับมาซ่อมแซมตัวเองแล้วก็หายสนิทได้โดยไม่ต้องไปตัดขาทิ้งตัดอวัยวะทิ้งนี่คือข้อดีแล้วก็ปัจจุบันหันมานิยมเพราะรู้ว่ามันมาซ่อมแซมฟื้นฟูอวัยวะภายในได้จึงนำมาใช้เพื่อความงามหมอผิวหนังก็จะมีการฉีดสเต็มเซลล์ตามบริเวณใบหน้าที่มีริ้วรอยพบว่ามันไปเปลี่ยนเป็นเซลล์ไฟโบรบลาสต์ซึ่งสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวดูฟูขึ้นนะคะไปจนถึงเอามาฉีดเพื่อให้ไปซ่อมแซมอวัยวะภายในทำให้เกิดการสร้างฮอร์โมนที่หยุดสร้างไปเนี่ยกลับมาดีขึ้นทำให้ดูอ่อนวัยขึ้นก็เลยเป็นอีกแนวหนึ่งในการชะลอวัยด้วยสเต็มเซลล์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางการแพทย์รับรองผลแน่นอนแค่ 2-3 ข้อแรกที่หมอได้เล่าไปแล้วนะคะส่วนข้อหลังๆเนี่ยยังถือว่ายังอยู่ในงานวิจัยแต่ถ้าเราใช้สเต็มเซลล์ซึ่งเอาจากเลือดของเราเองไปเพาะเนี่ยมันก็ไม่มีข้อเสียหายใดๆนะคะผลที่ได้ประมาณ 40-60% ซึ่งก็ดีกว่าที่จะไม่ทำเลยนะคะโดยที่ไม่มีข้อเสียเพราะเป็นสเต็มเซลล์ของเราเองแต่สเต็มเซลล์ก็ยังมีชนิดที่เอามาจากเด็กได้ด้วยนะคะซึ่งเราจะพูดถึงกันในตอนต่อไปค่ะ ก็วันนี้สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมผู้ที่สนใจนะคะสามารถติดตามสอบถามเข้ามาได้ที่ ID Line นะคะ @DR.ORAWAN หรือว่าสอบถามมาที่คลินิกได้ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สำหรับสัปดาห์หน้า Health Secret by Dr. อรวรรณคุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลก็ยังจะพามาเจาะลึกเรื่องของสเต็มเซลล์กับอีกหลายแง่มุมนะคะ ส่วนจะเป็นประเด็นอะไรต้องห้ามพลาดค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Application TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ